กำลังบอกว่าฉันถูกสร้างขึ้นใหม่ตามแบบของมาร แบบนี้จะรอดโดยพระคุณได้ไหมครับ
ไม่ได้
ตามแบบอย่างของพระเจ้าในความชอบธรรมและความบริสุทธิ์ที่แท้จริง มันมีความชอบธรรมเทียมและความบริสุทธิ์เทียม ความชอบธรรมและความบริสุทธิ์ของมนุษย์พระคัมภีร์บอกเป็นเพียงแค่แค่ผ้าสกปรกเท่านั้น คุณอาจจะมีผ้าหรือเสื้อผ้าที่คุณซื้อมาในราคาที่แพงมาก แต่เวลาผ่านไปเรื่อยๆ ผ้านั้นก็กลายเป็นผ้าที่คุณเอาไปเช็ด <laughs> กลายเป็นผ้าคีริ้ว ถูกไหม คุณเคยไหมครับ คุณมีเสื้ออยู่ตัวหนึ่ง คุณใช้อยู่เรื่อยๆ แล้ววันหนึ่งคุณเผลอทำเสื้อนั้นตกลงไป แล้วก็เลอะอะไรสกปรก คุณรู้สึกไม่สบายใจจะเอากลับมาใส่อีก เคยไหม น่าจะเคยนะครับ
เคย
ชีวิตของเราก็เหมือนกัน ไม่ว่าจะบริสุทธิ์แค่ไหนด้วยตัวของเราเองในสายพระเนตรของพระเจ้าก็คือเสื้อผ้าที่สกปรกแล้ว เพราะฉะนั้นพระองค์ต้องสร้างขึ้นใหม่ เอาเราไปแค่ล้างซักไม่ได้ ต้องสร้างขึ้นใหม่ และนี่คือสิ่งที่พระองค์ทรงสร้าง สร้างตามแบบอย่างของพระองค์ในความบริสุทธิ์และความชอบธรรมที่แท้จริง นี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงเรียกร้องที่สูงที่สุดแล้ว และไม่มีมนุษย์คนใดสามารถทำได้ คือการมีชีวิตที่บริสุทธิ์และชอบธรรมที่แท้จริง แต่โดยองค์พระเยซูคริสต์พระองค์สร้างคุณขึ้นมาตามแบบอย่างนั้นแล้ว เอเมน
เอเมน
คุณจะเชื่อพระวจนะของพระเจ้าหรือเชื่อความคิดเห็นของคุณเอง
พระวจนะ
อ่า ดีครับ ดังนั้นเราเป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วดังนั้นสิ่งสารพัดเก่าๆก็
ล่วงไป
ล่วงไปอะไรที่ล่วงไปบ้าง ไม่ใช่ร่างกายอย่างแน่นอน ไม่ใช่จิตใจอย่างแน่นอน เพราะมันยังเป็นของเดิมอยู่ อะไรที่ล่วงไป
วิญญาณเก่า
วิญญาณเดิม หรือตัวบาปเดิม ความบาปทั้งหมด คำสาปแช่ง ความตายฝ่ายวิญญาณ สิ่งเหล่านี้ล่วงไปหมดแล้ว แต่พี่น้อง น่าเสียดายที่คริสเตียนจำนวนมากในโลก ไม่ได้ถูกสอนด้วยพระกิตติคุณ ไม่ได้ถูกสอนด้วยจดหมายฝากนี้ แต่กลับถูกสอนด้วยพันธสัญญาเดิม ซึ่งพระเยซูยังไม่ได้เสด็จมาและช่วยใครให้อยู่ในสภาพใหม่นี้ นั้นสิ่งที่ออกมาจากปากของคริสเตียนทุกครั้งที่เข้ามาอธิษฐานร้องห่มร้องไห้ ข้าพระองค์เป็นคนบาป ข้าพระองค์เป็นคนไม่สมควร ข้าพระองค์เป็นคนที่ไม่ควรที่จะเข้าอยู่ต่อพระพักตร์ของพระองค์ ฟังดูถ่อมใจนะ แต่รู้ไหมว่าในท่ามกลางความถ่อมใจเนี่ยมันคือความจองหอง จองหองยังไงครับ ถ้าพระเจ้าบอกอย่างแล้วเราไม่เชื่อคำของพระองค์เราเชื่อความเห็นของเราแบบนี้ถือว่าถ่อมใจหรือจองหอง
จองหอง
ถ้าเราถ่อมใจเราต้องยอมรับตามพระวจนะของพระองค์ เอเมน
เอเมน
นั้นจากข้อพระคัมภีร์นี้สิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไปหมดแล้วนั่นหมายถึงความตายฝ่ายวิญญาณบาปและคำแช่งสาป พระคัมภีร์บอกว่าพระเยซูได้แบกความเจ็บไข้และหอบโรคไปจากเรา นี่คืออีกสิ่งหนึ่งด้วยที่เกิดขึ้นกับเรา ดังนั้นในขณะที่มีโรคอยู่ในร่างกายของเรานั่นคือการ ลุกล้ำสิทธิของเรา นี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมพอเรามีอาการต่างๆเราสามารถสั่งให้มันออกไปได้ เพราะมันคือการล่วงล้ำอาณาเขตของเรา คำแช่งสาปทั้งหมด ก็ล่วงไปจากชีวิตเราด้วย บางคนชอบขู่นะนี่เธอ ถ้าเธอไม่ถวายสิบลดเนี่ยพระเจ้าจะสาปเธอ เขาสอนกันอย่างนี้จริงๆนะเขาสอนกันทั่วโลก ถ้าพระเจ้าอยากสาปแช่งพระองค์เพียงแค่ไม่ต้องส่งพระเยซูมาก็ได้
เอเมน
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 พระองค์ส่งมาทำไม กาลาเทียบทที่สามข้อสิบสามบอกพระคริสต์ได้ทรงไถ่เราทั้งหลายให้พ้นจากความแช่งสาปแห่ง
แห่งธรรมบัญญัติ
ธรรมบัญญัติ พระองค์มาทำไมครับบนไม้กางเขนมาช่วยเรารอดและไปสวรรค์แค่นั้นหรือเปล่าเปล่าพระองค์มาไถ่เราให้พ้นจากความสาปแช่ง นั่นหมายถึงพ้นจากความตายฝ่ายวิญญาณพ้นจากความยากจนพ้นจากโรคทุกโรคในโลกใบนี้ ฮาเลลูยา
ฮาเลลูยา
งั้นให้เราเริ่มพูดเหมือนกับคนที่ถูกสร้างใหม่ได้แล้ว เอเมน สิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไป นั่นหมายถึง การลงโทษ การพิพากษา นิรันดร์ ผมไม่ได้พูดถึงการพิพากษา ชั่วคราวที่เกิดขึ้นในโลกนี้หรือการพิพากษาตามการประพฤติอะไรแบบนั้นนะครับเพราะว่าเราหว่านสิ่งใดเราจะได้รับสิ่งนั้นด้วยถ้าเราหว่านความแตกร้าวเราจะต้องเกี่ยวผลของมันด้วย แต่ผมกำลังพูดถึงการพิพากษาให้ลงไปในบึงไฟ เราได้ถูกไถ่ออกไปเรียบร้อยแล้วบางคนไม่เข้าใจเรื่องนี้เหมาเอาทั้งหมดนะ โอ้เราเป็นคริสเตียนเราถูกไถ่ให้พ้นเราอยู่ในอีก วาระหนึ่งแล้วเราถูกไถ่ให้พ้นจากการพิพากษาแล้วดังนั้นฉันจะทำตัวยังไงก็ได้ไม่ใช่นะครับ พระคริสต์ไถ่เราให้พ้นจากการพิพากษานิรันดร์ในบึงไฟ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่เราไม่ถูกไถ่ก็คือการพิพากษาด้วยคำพูดและการกระทำและท่าทีของเราในโลกนี้ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราเป็นคนใหม่แล้วแต่เรายังใช้ชีวิตแบบเก่าอยู่ตลอดเวลาเราด่าคนไปทั่วเจอสุนัขเราก็เตะมัน นะ เราจะถูกพิพากษาไหม ถูกพิพากษา และการพิพากษาท่าทีในหัวใจนั้นหนักกว่าการลงมือกระทำภายนอกซะอีก เชื่อไหม การพิพากษาของพระเจ้านี่แรงนะ แรงไงครับ แรงก็คือพระองค์แค่เลิกปกป้องเราเท่านั้นเอง ทันใดนั้นมารก็เล่นงานเราได้แล้ว เห็นไหม งั้นเราควรจะ เฮ้ย ฉันมีสิทธิอำนาจแล้ว ทำอะไรก็ได้ ได้ไหม
ไม่ได้
ได้ไหม
ไม่ได้
พระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่าให้เราดำรงอยู่ในความรักของพระเจ้าอยู่เสมอ เพราะถ้าเราออกนอกความรักของพระองค์ เราเข้าไปอยู่ในอาณาเขตของมาร
มาร
และพระคัมภีร์บอกอย่าให้โอกาสแก่มาร ถ้าคุณไปอยู่ในอาณาเขตของมัน คุณก็ให้โอกาสแก่มันเล่นงานคุณได้แล้ว เอเมน คุณเข้าไปอยู่ในอาณาเขตของมันได้อย่างไร ก็ดำเนินชีวิตฝ่ายจิตใจและเนื้อหนังนั่นแหละ เอเมน อ่านดูในกาลาเทียบทที่ห้าแล้วคุณจะเห็นในนั้นเขียนเลยว่าการงานของเนื้อหนังเป็นยังไงบ้าง ถ้าคุณดำเนินอย่างนั้นคุณจะเก็บเกี่ยวความเน่าเปื่อยในชีวิตของคุณนะครับ เอาละสิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไปแล้ว นั่นหมายถึงความตายฝ่ายวิญญาณ บาป ความแช่มสาบ พระคัมภีร์บอกต่อไปนี่เนี่ยกลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น นี่กำลังพูดถึงจิตใจและร่างกายหรือเปล่า ไม่ เพราะว่าคุณยังมีของเดิมอยู่ นี่กำลังพูดถึงวิญญาณที่บังเกิดใหม่ ทุกสิ่งล้วนเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้นนะครับ เป็นอะไรบ้าง เรายังอยู่ในสองโครินธ์บทที่ห้าข้อที่สิบเจ็ดอยู่ไหม เมื่อเราจะอ่านพระคัมภีร์เราควรจะอ่านข้อที่แวดล้อม ข้อที่แวดล้อมนี้เราเรียกว่าบริบท เป็นการอ่านเนื้อหาโดยรวมนะครับ อย่างที่เล่าให้ฟังหลายต่อหลายครั้งแล้วคริสเตียนชอบหลับตาจิ้ม เอ๊ะ พระเจ้าจะนำเรายังไงในวันนี้ดีนะ โยนพระคัมภีร์ขึ้นไปตกหน้าไหน ก้มลงหยิบแล้วหลับตาจิ้ม เคยทำแบบนั้นไหม
ไม่เคย
ขอฉายหนังซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ชายสามคนทำธุรกิจร่วมกัน คนหนึ่งเป็นคริสเตียน ทั้งสามคนล้มละลาย ขายหน้าไม่อยากมีชีวิตอยู่ ตกลงใจว่าเดี๋ยวจะ ฆ่าตัวตายดีกว่า แต่หนึ่งในนั้นเป็นคริสเตียนบอก เฮ้ย พี่เลี้ยงที่โบสถ์บอกว่าถ้าจะทำอะไรก็ให้หลับตาจิ้มพระคัมภีร์เดี๋ยวเราจะได้คำตอบ เขาหยิบพระคัมภีร์ขึ้นมา โยนขึ้นไปบนท้องฟ้า ตกมาหน้าไหนหยิบขึ้นมาจิ้ม หลับตาจิ้มไปเจอ แล้วยูดาสก็ไปแขวนคอตาย ตกลงเหมือนกับเป็นการยืนยันว่า ให้ฆ่าตัวตาย อีกคนนึงบอกเฮ้ยสนุกดีขอลองดูบ้าง ก็เลยหลับตาจิ้ม ไปจิ้ม เจอเป็นว่าจงไปทำแบบเดียวกัน แต่ว่าข้อความตอนนั้นบริบทเนื้อหาโดยรอบ พระเยซูบอกกับสาวก